น้ำยางมันบ่ออกค่ะหน้ายางมันตายหนึ่งน้ำยางมันบ่ออกค่ะหน้ายางมันตายหนึ่ง
ได้ยินว่ามันออกหลายหลายย่านเห็นบ่ แต่ก่อนบ่ได้น้ำยางกะย่าน มื้อนี้มื้อนี้ได้น้ำยางหลายกะย่าน
อันนี้อันนี้ต้นต้นนี้เพิ่นกับพักไว้คือกันแม่นบ่แม่แต่ก่อนพักไว้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่มาเปิดหนาเก่าแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือหนาเก่าแม่เปิดจักมีดแล้วนี่เปิดจักเดือนแล้ว
เปิดได้สองเดือนค่ะเป็น
สองเดือน ไอ้พอมาใส่แล้วปุ๊บพอเดือนก็กี่เล่นบ่
ค่ะ
มันออกจังไดคือยาน
มันออกหลายผิดปกติค่ะ
เบิ่งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
จักมีดนี่จักมีดนี่
อันที่โคน
จักมีด
สามค่ะ
สามมีด
ค่ะ
อันนี้ไปละสามมีดนะครับแต่ว่านี่จะให้เปิดให้ดูว่ามันจะลักษณะมือเศร้าก็กินแล้วมันบ่
ค่ะมื้อเช้ากรีดแล้ว
มือเศร้ากินแล้วคุณแม่บอกว่าอย่าให้เฮ็ดแห้งเลยเด้อเพื่อนเพื่อนจีตาย <laughs> อ่ะนี่เป็นต้นที่สามที่เราดูกันนะครับ ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับกลับพบกันกับพ่อหมอเช่นเคยมื้อนี้พ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงที่เกษตรกรทักเข้าไปในเพจแล้วก็ได้ลงมาเฮ็ดไว้ก่อนแล้ว หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับแต่ว่าตอนนี้มื้อนี้ที่ลงมานี่เป็นเดือนที่สอง ที่สองจากที่สามแล้ว เดือนนึงนะครับเดือนแรกที่มันผ่านไปก็เลยได้โทรบอกเพิ่นว่าให้กรีดถ่าเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยมีการกรีด แต่บ่รู้ว่ามันยังไหลอยู่บ่เฮาก็เลยลงมาติดตามเบิ่งนะครับนี่เป็นเดือนที่สองนะครับจากที่ว่าปกติของเพิ่นบอกว่ามันก็เป็นหลาย แล้วก็มีการสั่งเขามาเพิ่มอีกมาใส่อีกเมดสวนเลยว่าซั่น
Okay.
ยี่สิบกว่ากระสอบนะครับให้ไปถามเบิ่งกันว่าไอ้ที่ใส่เพิ่ม กับต้นที่ตายหนึ่งต้นปกตินี่มันสิมีอาการผิดปกติขึ้นมาบ่ดีกว่าหน้าเก่าบ่นะครับไปเบิ่งกันนะครับสอบถามกันลงมา มามาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
อ่า อ่ะมื้อนี้นะครับผมยืนอยู่กับผู้ใดคุณพ่อยังก่อนครับ
ก็พอนึกเจียงเทพนาบ้านนุ่นศรีสวัสดิ์
อ่า
ตำบลสารสขัน อำเภอสารสขัน จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับคุณแม่ซื้อหยัง
Okay.
แม่จารุวรรณเทพมนตรีค่ะ
อืมอยู่บ้านเดียวกันนี่เนาะ
ค่ะ
ถ้ากลับไปในเพจว่าจังไดก่อนช่วงนี้
เพราะว่าหน้ายางมันน้ำยางมันบ่ออกค่ะหน้ายางมันตายหนึ่งน้ำยางมันบ่ออกค่ะหน้ายางมันตายหนึ่ง ค่ะ
อืมไปเบิ่งจังใดคือเห็น
ก็เลย ก็เข้าเบิ่งในเพจพ่อหมอ
แล้วคุณพ่อเนี่ยที่ว่าอย่างมันตายหนึ่งเนี่ยสวนนี้เนี่ย มันเป็นจังไดอาการของมัน
เฮาเห็นจีดมันก็บ่เห็นออกจักอย่าง
ก็บ่เห็นออกจักอย่าง
แต่ผัดมาใส่อันปุ๋ยนี่เอามันคือจังมีน้ำยางเห็นย่อยออกมาแต่นี่อยู่นี่
ว่าละก่อนก่อนหน้านี้ก่อนจะใส่ของพ่อหมอนี่ได้ใส่มาหลายตัวหลายอย่างแล้วบ่ไปลองมาหมดแล้วบ่ ลองมาหมดไปแม่
ถาม
กะอัน
ตัวเจ้าของ
เออ
แต่ว่าแปลงนี้บ่ลองบ่ได้ลองหยังค่ะ
อืม
ก็ใส่ตั้งแต่ปุ๋ยธรรมดาค่ะแต่ว่า
อืมอืม
มันก็บ่ฮู้สาเหตุมันเพราะว่ามันเป็นหยังมันจั่งตายแหมค่ะ
ครับผมอ่าแต่ว่าได้ตอนฮอดหนึ่งเดือนนะครับพ่อหมอได้โทรมาบอกแม่ว่าให้กรีดก่อนเลยเป็นบ่
ค่ะ
มันเป็นยังไงมันออกบ่
Okay.
มัน
ออก ออก ออก
มันออกอยู่ค่ะ
มันออกอยู่ค่ะ
มันออกจากปกติเหรอ
ก็จากปกติบ่ออกค่ะ
บ่ออก
ค่ะ
อันนี้อันนี้มันผ่านมาจะได้สองเดือนแล้วมันบ่ครับที่มาเฮ็ดไว้
ครับครับ
ค่ะ
สองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วเนาะเขาจะไปเบิ่งกันว่าแม่ตัวเขาหรือเปล่านะครับไปเบิ่งกันนะครับไป
ค่ะ
นะครับเขามาเบิ่งนะครับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ที่หมายไว้แต่ว่าต้นนี้บ่ทันได้กรีด
บ่ทันได้กรีดค่ะ
โอ้
ค่ะ
อืม
เอาเหล้าเอาเหล้าขันเข้ามาเติบตัวนี้ไว้
โอ้ยหนักจังวะ
<laughs>
มามาเบิ่งครับอันนี้อ่ะแต่ว่าแม่นี่ได้สั่งเขามาเพิ่มอีกยี่สิบสองกระสอบเนาะ
ค่ะ
ที่มาใส่ต้นปกติแม่นบ่
ค่ะก็ใส่ใส่ไปนำกันเพิ่มอีกอยู่ค่ะ จั่งต้นจั่งซี้ก็ใส่เพิ่มอีกอยู่ค่ะ
อืม แล้วแล้วต้นปกติของแม่นี่
Okay.
มันมันออกหลายบ่ออกหลายกว่าเก่าออกแล้วบ่
ออก ออกหลายค่ะ
อืมนะครับ
ออกหลายกว่าคุปีค่ะ
อ่ะโทษด้วยพอเด้ อืมเขียนไหมนะครับ ออกหลายก็คู่ปี
ค่ะ
ไม่คือวางสันเอามาเบิ่งต้นแรก
มันจะเป็นจังไดสมกับแม่บ่วะ
นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าตัวกันนะพอเนาะมาเบิ่งมาเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นจงต้นไว้ให้นี่พ่อมันลักษณะนี่แบบสีขาบ่เนาะ
ถ้าเป็นมนุษย์ในขันเข้ามาเตรียม เตรียมวัดแล้วครับนี่
เตรียมวัดใส่เมมแล้วมันบ่
ใส่เมมแล้วนี่
อืมอันนี้คือคือต้นนี้นะครับพ่อบอกว่าเห็นละ
เฉพาะต้นนี้
เห็นแล้วก็เพื่อเพิ่น เฮ็ดไว้สิบต้นเนี่ยเพิ่นสิพักไว้ต้นหนึ่งคือต้นนี้
ถ้าเห็นลักษณะนี้นี่เรียบๆออกมานี่ถือว่าผ่านแล้วนี่
อืม ครับผมอ่าถือ
เห็ดจังไรก็บ่ออกตามแตะเก่าเลย
อืม
เห็ดจังไรก็บอกมันถึงแก่นก็บ่มีหัวน้ำซิม
โอ้ตะกี้ผุนมันจุกๆเลยเนี่ย
อ๋อซึ่ง
ตะกี้ผุนแม่ได้หาถ้วยมันใส่หาโอ่งมันใส่ไปเลย เออนี่นะครับอันนี้คือสองเมตร
นี่โอเค
เห็นปะครับโอเคแล้วใช่ไหม
ค่ะออกแล้วค่ะซ้ำนี้
อ่าถ้าออก
บ่ทันได้ถึงท่อน้ำยางเด้นี่
อืม
ไม่ยินว่ามันออกหลายหลายย่านเห็นบ่ แต่ก่อนบ่ได้น้ำยางกะย่าน มื้อนี้มื้อนี้ได้น้ำยางหลายกะย่าน
อันนี้อันนี้ต้นต้นนี้เพิ่นกับพักไว้คือกันแม่นบ่แม่แต่ก่อนพักไว้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่มาเปิดหนาเก่าแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือหนาเก่าแม่เปิดจักมีดแล้วนี่เปิดจักเดือนแล้ว
เปิดได้สองเดือนค่ะตัวนี้
สองเดือน ไอ้พอมาใส่แล้วปุ๊บฮอดเดือนก็กี่เล่นบ่
ค่ะ
มันออกจังไหนคือยัน
มันออกหลายผิดปกติค่ะ
เบิ่งนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
จักมีดนี่จักมีดนี่
อันสี่โผนี่
จักมีด
สามค่ะ
สามมีด
ค่ะ
มือเศร้านี่ก็เลยว่ามาตัดลองมาสั่น เดี๋ยวนี่ตอนแรกแม่ซักไปฮอดพุ่นนะครับมาแบ่งครึ่ง
ค่ะแต่กี้มันบ่ออกเลยได้เปิดเงาค่ะ
อืมแต่แต่พอมาใส่ตัวนี้แล้วมัน
จาก จากนี้
ครับ
มานี่ ตะเก้าจีตะนี่ตั้งแต่วางนี่มาเลี้ยมาแวง จากนี้มานี่มาถึงยี่สิบเส้นนี่มันจะออกหลายออกหน่อยอย่างไรเคยบอกกันในลักษณะที่
อ่า
ก็เถแบ่งเครื่องนี่
ครับผม
ทดสอบทุกอย่างถ้าว่ากีดซ้ำนี่มันจะออกหลายซ้ำไหน
อืม แต่ว่าวันนี้
ถ้ากีดนายาปุ๊บมันหันมีดเดียวมันสิร่นโป๊ะ
เออ
ความหมาย
Okay.
ได้แบ่งลองเบิ่ง
แต่อันนี้แบ่งแบ่งกันอันนี้มีนึงมันบ่ เป็นบ่ล่ะ อ่ะเบื้องต้นนี้
สังสังเกตเพิ่งเดียวกันผมมาเลย
อันนี้กัดก็มาอีกแล้ว
หัก
นี่นะครับก็คือมาตรงนี้ก็หยุดตรงนี้ก็หยุดเนาะ
อ่า
แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้คือผักเลยเป็นบ่บัดนี้
ค่ะมันบ่ออกเลยค่ะ
แล้วก็เลยหนึ่งเดือนที่ผมโทรมาบอกก็เลยกรีดออก
ค่ะ
อืมอันนี้จักมีด
อันอันนี้สามมีดค่ะ
อันนี้สามมีดนะครับอ่ะก็ถือว่าโอเค
ถือว่าถือ ถือว่าปกติ
อ่า
ใช้ได้แล้วเนี่ยคันก็มา
เพราะว่าบริใส่ยาป้ายนะครับบริเฮ็ดหยังแม่นบ่ เอาคุณแม่กรีดให้เบิ่งเนี่ย
ค่ะ
นะอยากดูอาการไหลของเขานะครับเพราะว่ากรีดไปแล้วเมื่อเช้าได้กรีดไหมนี่
กรีดค่ะมื้อเช้านี่
อันนี้ไปละสามมีดนะครับแต่ว่านี่จะให้เปิดให้ดูว่ามันจะลักษณะมือเศร้าก็กรีดแล้วมันบ่
ค่ะมื้อเช้ากรีดแล้ว
มือเศร้ากรีดแล้วคุณแม่บอกว่าอย่าให้เฮ็ดแห้งเลยเด้อเพื่อนเพื่อนจีตาย <laughs> อ่ะนี่ เป็นต้นที่สามที่เราดูกันนะครับ อ่ะก็มีอาการแม่ ถากเปลือกออกหมดเลยตี
ค่ะ
ห้วยแรกๆ
อืม
ใส่ว่าท่านใส่ปุ๋ยเอาเสียมแล้วมาสอบเสียมมาสอบท่าน
เสียงเสียมมาแล้วนี่
แม่
ค่ะ
บ่อันนี้ก็เปิดที่ ตั้งแต่เดือนเดือนกว่าละสองสองเดือนละสองเดือนกว่าละบ่
ค่ะ
อันนี้จักมีดสามคือกันติ
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับสามมีดพอเป็นไง
ตัวนี้อาการหนัก
โอเคบ่ โอเคบ่กับเบื้องต้นนี้
คือ บ่บ่ไอ้ต้นนี้บ่หันว่าถ้ามีสามเมตร แต่ที่ตัวเท่าวะ
<laughs>
เขาสิไปหาของก้อนล่ะแม่นคน
ว่าว่าสิบ่กรีดเด้อค่ะนี่ก็เลยลองเปิดเบิ่งซื่อๆ
อืม
พอพอ
ค่ะ
พอเปิดก็ได้
พอ
ค่ะ
พอมือได้กี่อย่างแล้วกับซอพอพอไหนแห้งเหรอเลยจังเป็นอย่างไรกันผู้ว่า
อืม เพราะว่าเขากรีดลงไปเรื่อยๆมันสิเต็มนาไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับแต่เขากรีดแรกๆมันก็สิออกซึมๆมันจังน้อยกับบ่ทันได้ปานใดเพราะว่ามันสะดุ้งมีดอยู่นะครับอ่ะเป็นต้นที่สามบ่ต้องกรีดหรอกแม่เนาะ
ครับครับ
ค่ะบ่ต้องกรีดแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นแล้ว เพิ่นก็ย่านหนามันตายตัวว่าซั่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังไปไปต้นที่สี่
Okay.
มาดูต้นที่สี่นะครับอันนี้คือคือก้อนหน้าที่พ่อหมอจะมาใส่ไว้แม่นบ่ครับก็เลยปิดไปเลยแม่นบ่
ค่ะอ๋ออันอันอันนี้ที่พ่อหมอบอกว่าอัน ให้เปิดกรีดไหมค่ะแต่ว่าน้ำยางมันก็ไหลค่ะบัดที่นี่ช่วงช่วงช่วงก้อนไส้ขางนี่มันบ่ไหลขางนี่มันก็บ่ไหล
อ่าอ่า อ่า
พอดีพ่อหมอบอกว่าให้ให้ให้เปิดกรีดค่ะ
ให้ให้ลองเบิ่ง
บัดที่นี่มันไหลไหลแล้วก็เลยลองมาเปิดข้างล่างข้างล่างก็ไหลคือกันค่ะก็เลยเศร้าข้างบนเลยมาลงค่ะ
ก็เลยปิดข้างบนอ๋อมาเอาข้างล่างเสียดายหน้าล่าง
ค่ะค่ะเสียดายหนาล่างเพราะว่ามันเพิ่งกรีดมาฮอดนี่ค่ะ
อืม จักมีดครับนี่
อันนี้ก็สามมีดค่ะ
อันนี้สามมีดต้นนี้ไหลไหลก็ซุ้มนั่น
<laughs>
เป็นบ่
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้มันก็แค่กระเทาะออกมาซื่อ
พิ่น เพิ่น เพิ่นครึ่งป่วย
อืม
กับผึ้งที่เริ่มป่วย
แม่น <laughs> ของเฮามันออกมาจังซี่เห็นบ่
นี่ต้นที่หาคือต้นนี้ค่ะ แต่ว่าได้
ไปสิว่าจังได๋ก็ตาม
ดึงตัวนั้นมันออกแล้วนี่คือต้นนี้ค่ะบ่ได้กรีดแต่ว่าจักปีแล้วค่ะต้นนี้
อ่าคือพูดถึงถ้าเอามือนี่ในการที่เฮาถ่ายอยู่นี่แม่บ่ได้กินให้เขาเจ้าเบิ่งนี่แล้วผู้อื่นผู้อื่นเบิ่งก็สิว่าเอาถ้วยต้นที่มันบ่ได้เปลี่ยนมาใส่หรือเปล่านี่นี่เบิ่ง
บ่ได้บ่ได้เอาใส่ค่ะต้นไผ่ต้นมันเลยค่ะ
เห็นบ่
หรือว่าสิเบิ่งก็ได้นะครับดุนต้น
Okay.
ได้
มันโปรเปเลเต็มทุกถ้วยจักสิเอาต้นไหนมาใส่เนาะ
บ่ บ่ได้บ่ได้กรณีไหน
เออปุ่นอามี
สิเสียสิเสียบ่เสียก็อย่า
อ่าให้มาเบิ่งเอา
ให้มาเบิ่งเอาเฮ็ดด้วยมือ
อืมนะครับอันนี้อันนี้ก็คือต้นที่มันเป็นนะครับหลักคุณแม่มาเปิดนะครับมันก็ลักษณะสามมีนก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าต้นที่มันบ่เป็นมันมันปกติอยู่กับประมาณสองถ้วยนะครับแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่ามันก็จะห่างกันถ้วยนึงหรือว่าถ้วยครึ่งแม่นบ่จุดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปเบิ่งต้นต่อไปว่ามันออกจากต้นมันนี่นี่โอ้
บ่เพราะว่าอันทั้งเทิงมันมันค่ะนี่นี่นี่ต้นหนึ่งอันนี้อันมันมันออกข้างบนแต่กี้ข้างล่างมันบ่ออกค่ะ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เห็นยังนี่ เนี่ยบัดเอาปุ๋ยมาใส่นี่ออกซ้ำ
ค่ะมันออกแล้วก็เลยก็เลยดึงข้างบนออกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าพอหมอบ่มามื้อนี้เราก็สิกรีดตอนละเบิ่งละอันนี้อันนี้ให้ยุดไว้เด้อครับ
ค่ะอันนี้ก็บ่ได้กรีดค่ะมื้อเช้านี้ค่ะกรีดพี่ค่ะมื้อเช้านี้
ข้างบนยุดไว้ เสียดายหนาเพิ่น เอาข้างล่างให้สุดก่อนเพราะหนึ่งนะครับดูแล้วนี่คือของคุณแม่เนี่ยเริ่มออกมาแล้วนี่อันนี้อันนี้ต้นที่มันบ่ค่อยออกแม่นบ่
ค่ะ ค่ะมันบ่ออกที่กาค่ะนี่กากบาทไว้ค่ะ
แล้วเขาเอาปุ๋ยตัวนี้มา เอาของพ่อหมอมาใส่ นี่นี่เพิ่นกากบาทไว้นี่มีเครื่องหมายพร้อม
เฮ็ดไว้ทุกต้นน่ะซุ่มไหน
ของ อืม
อาการหนัก
เอาของพ่อหมอมาใส่ปุ๊บนี่
ต้องกาไว้
หน้าเก่าๆยังสีเริ่มออก
ค่ะแต่กี้มันบ่ออกเด้ค่ะนี่ก็เลยได้มาเปิดข้างบนแม่ค่ะ
อืมนี่นะครับต่อจากแผลเดิมลงมาเลย
เปิดข้างบนแล้วบัดที่นี่อันข้างล่างมันเลยเริ่มออกเลยได้เศร้าข้างบนค่ะก็เลย
อืม
มากรีดข้างล่างค่ะ
ครับผมไปไปต้นต่อไปนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้บ่ได้กรีดติต้นนี้
ต้นนี้ก็บ่ทันได้กรีดค่ะ
พอต้นนี้เป็นยังไง
<laughs> สาหัส
อืม เพิ่นว่าบ่ทันได้กรีดซะซั่น
ต้นนี้ว่ามันมันอาการหนักก็เลย
แต่ว่ามีน้ำยางอยู่เด้อค่ะกรีดเบิ่งแล้วมันมี
ปล่อยปล่อยไว้ครับ
ฮะ
น้ำยางแต่ว่าก็
มันมีแล้ว
ที่ต้นเหล้าแม่ค่ะเนี่ย
ได้หูว่าไอ้ตะเปียกมันก็ยังขูไปทั้งเบิดอยู่นี่
อืมแม่นครับมันสั่งอ่ะ
นี่เงี้ย คัน
นี่เพราะเพราะ
แม่แม่จิ้มจิ้มจิ้มให้
แง้มไว้ซ้ำนี่
ว่าเจาะเจาะเบิ่งแล้วค่ะนี่
เพิ่นเบิ่งแหน่ จิ้มให้เพิ่นเบิ่งแหน่
จอเบิ่งแล้วมันเห็นอ่าคือจิ้มให้เปิดเบิ่งนั่น
อืม จิกนะครับ
ค่ะ
ซ้ำนั่นก็พอ
เพราะว่า เพราะเพิ่นบอกอย่าพาเปิดเอาไว้ตะก่อนเห็นบ่แต่ก็ออกนะครับเห็น
ออก
ค่ะเพราะว่าออกแล้วแต่ว่าหูบ่
นี่มึงสังเกตตัวนี้
ครับถ้าเปลือกนี่
ทันได้เปิดแม่
เนี่ย
มันก็ทอออกไปก่อน
ค่ะ
มันมันก็สิคอยออกมาออกมา
อ่า
อันนี้มันกำลังสร้างเนื้อขึ้นมาให้มัน
ครับ
สมบูรณ์จังจังจีดนะ
ถ้าถ้าใส่ปุ๋ยพ่อหมอแล้วนี่ถ้าใส่ฮอร์โมนของพ่อหมอฟื้นต้นแล้วนี่คุณแม่บ่ต้องไปเอาเสียมเสาะมันเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะกระเทาะดันของมันเองเพราะว่าตัวนี้มันจะสามารถกระเทาะเปลือกเนี่ยเร็วถึงสองเท่าจากปุ๋ยปกติหรือว่าปุ๋ยทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะซอยสางเซลล์ขึ้นมานี่ให้มันเร็วขึ้นนะครับตัวนี้เนาะ เอานี่สองถ้วยนี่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 ต้นนี้ทำนะครับนี่นี่เบิ้งครึ่งไหมสามมีดคือกันถ้วยครึ่งเห็นปะ
ค่ะ
ต้นนี้ก็ถือว่ามาเป็นบ่พอ
ครับ
นี่นะครับเครื่องหมาย
ผูกผูกไว้
ยาวออกเด้อนี่เด้อ
ผูกไว้ตลอด
ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันตึงขึ้นเลยเด้
ถึง
ค่ะ
มัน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 ได้กินหลาย
ก็เริ่มดึงดึงออกหลายต้นเด้ค่ะ
อย่าไปดึงนะอย่าไปดึงนี่นะครับ
<laughs> ดึงฟางออก
อีกต้นหนึ่ง ฟังเพื่อดึงออกว่าสั่นพอมันออกปุ๊บดึงออกเลยโอ้บ่ได้บ่ได้ต้องมัดไว้มันแน่นดีมาดูกันนะครับว่านี่ก็คือปกติใช่ไหมอันต้นนี้เพิ่นบ่ได้เห็นปกติมาเลยปวกขึ้น
ค่ะ
นี่ต้นปกติไปนะครับ
บ่ได้เฮ็ดค่ะต้นนี้
เบิ่งแหน่เต็มถ้วยปลอแปรแลอยู่ต้นนี้ก็ได้แต่กี้มันมันมีจังสี่บ่มันได้หลายปานนี้บ่แม่
บ่ค่ะบ่มีน้ำบ่ค่ะบ่มีน้ำยางค่ะ
ฮะ บ่มีจังสี่
ค่ะ
<laughs>
นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ
นี่อีกต้นหนึ่งว่าสั้นนี่นะครับดูที่ทำเครื่องหมายแล้วก็
นี่หลักฐาน
จะไม่มีที่กรีดที่อื่นนะครับอันนี้คือคงจะรู้ถ้าใครกรีดยางจะรู้ว่ากรีดได้กี่เดือนแล้วเนาะประมาณนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือกรีดเก่าเลยประมาณนี้ต้นนี้ก็ยังอ่ะโอเคก็ถือว่าโอเคพอได้ขายเป็นเงินนะครับตัวนี้
ค่ะ
อันนี้
เพิ่งเปิดค่ะนี่
อันนี้เพิ่งเปิดนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ได้ทำนี่
นี่นะหลักฐาน
ก็โอ้
<laughs>
นี่ละกัน
นี่
<laughs> นี่ละกันว่าปะก็ถือว่าเป็นยังไงแม่ทำนี่กะ
กะถือว่าโอเคอยู่ค่ะก็ยังดีกว่าเราปล่อยไว้
เออพอ พอเห็นจังสี่เลยถือว่าเป็นยังไงต้นนี้
แต่กี้มันสิบ่มีน้ำยางเลยค่ะ
มันจะเปิดเนาะ
ฮะ
มันจะเปิดได้กี่เมตรนี่
อันนี้พ่ท่านได้ขายน้ำมูลบ่นี่
มันจะได้
ค่ะค่ะแกขายเที่ยนึงแล้วค่ะนี่ตัวนี้
แกขายเท่านึงได้ซ้ำใด
ค่ะ ไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ได้หลายกว่านี้อยู่
อันนี้ก็บ่อัน
<laughs> เพราะว่าซัวมันสิได้อันนั้นเนาะค่ะนี่นี่
ครับ อ่าเพื่อเพื่อมันสิได้ได้เต็มหนาลงมาเนาะ
ค่ะ
บ่
กันเงาเติม
บ่อ่านมื่นไก่เอาเสียมเอามีมาถ่าย
ถากอย่างเดียวนี่นะครับมีห้อยหาห้อยแกะห้อยเสียมถาก
นี่มันก็
แม่นบ่
นะครับ อย่าไปถากมันแต่ความสื่นมันอยู่นำกัน
แตก
นักการเลยกากบาทไว้ตายตัวเลยนี่
เจาะใส่ก็บ่ออกค่ะนี่
แต่ก่อนนี่จอใส่กระบอก
บ่
ค่ะ
บ่มี
บ่ค่ะ
จนเลยว่าก่อนเฮาสิเฮ็ดนี่กากบาทไว้จังว่าเฮ็ดปั๊บไว้หาต้นที่ว่ามันบ่ออกตลอดเฮ็ดจังได๋ก็บ่ออก
อ่า ครับ
กากบาทไว้ซั่นหนึ่งพุ่นต้นสองข้างครึ่งอ่ะ
อ่า
ต้นนั้น
แต่ว่าบัดนี้พ่อเฮามาเฮ็ดแล้วอันอันอันนี้ซื้อมาบำรุงใหม่แม่นบ่
ค่ะ
ตัวนี้บ่บ่ได้เกี่ยวกับตัวที่มาเฮ็ดสิบต้น
บ่ได้ทดลองค่ะนี่นี่คือซื้อมาทดลอง
ซื้อมาเฮ็ดเองเลย
ซื้อมาบำรุงใหม่ค่ะ
อันนี้ซื้อมาเฮ็ดเองนะครับ
เพิ่งจะใส่วังฝนวังรอบสุดท้ายค่ะปลายฝน
บางปลายฝนเมื่อกี้ ก็ได้ประมาณเดือนกว่าเนาะ
ค่ะ
เดือนครึ่งแต่ว่ามันออกลักษณะนะครับสองถ้วย
ค่ะเศร้าละ
สองละถ้วย
ค่ะเศร้า
อันนี้สองสองมีด
ค่ะ
มันก็สมบูรณ์สมเนื้อสม
แม่นครับมันสมส่วนของต้นนะครับยิ่งบำรุงไปแต่ว่าแต่ก่อนผมเงืดว่ามันคือบ่ออก
สมส่วน
บ่ฮู้คือกันค่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าตั้งแต่พายุโพดุลมา
อ่า
แล้วมันบ่ออกแม่ค่ะ
มันมันต้นเรียบๆนี่สิบ่ออกเล่นบ่บ่มีเลย
ค่ะ บ่มีค่ะ
นี่นะครับ
นี่กรีดใส่ก็บ่มีนี่
ไม่ได้กรีดเลยนะเพราะว่ากรีดไปไม่มีก็ไม่เอาเลยนะครับโอ้เป็นต้นที่หนักนะครับอีกต้นหนึ่งอยู่นู่นมาสั่นไปไปเบิ้งท้ายรถพุ่น
ค่ะ
มามา นี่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 โอ้มีแต่ต้นละสองอันนี้อยู่อยู่บนท่านเศร้าอยู่
นี่เป็นป่ะครับ
ค่ะนี่ ตะกี้บ่ออกเลยค่ะ นี่อีก ต้นนี้ก็เป็นถ้วยของมันเลยค่ะ นี่
ฮะ
นี่
ต้นนี้ก็เป็นตัวของมันยกไปยัง
เอาไปเสี่ยงไว้ย่านคนลัก
เอาไปเสียงไปยังคนรักว่าซั่นโอ้เบิ่งนะครับนี่ ลักษณะต้นนี้จะมีดละปุคือกันเป็นบ่
Okay.
ค่ะ
นี่กากบาทนะครับอันนี้กาโดนไปนี่
กาตั้งแต่อันอันนั่นเด้อค่ะนี่
เฉพาะต้นนี้กากบาท
โอ้นี่นี่นี่กากบาทแล้วคุณพ่อถ่ายไว้ด้วย
กา ค่ะโดนแล้ว
บ่มีหลักฐาน
เฉพาะต้นนี้
ค่ะนี่ตัวนี้
การถ่าย <laughs> เฉพาะต้นนี้แต่ก่อนมันไม่ออกเป็นบ่
บ่
อืมอันนี้
นานมันปีเป็นสองพักแต่ว่าเต็มบางคน
อันนี้คือถ่ายนะครับพ่อเก็บเป็นหลักฐานไว้ให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาดูเนาะพ่อเนาะ อืมนี่ตัวนี้ อ่า มีถ่ายมาดูอ่ะ
แต่กี่ขีดจังไรก็บ่ออก
ความรู้สึกเนี่ยที่คุณแม่ได้มาเห็นของพ่อหมอเกษตรเราได้มาใส่นี่รู้สึกว่าจังใดนะครับ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าน้ำยางเพิ่มขึ้นค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าน้ำยางเพิ่มขึ้นค่ะ
ดีใจ
อ่า
แล้วก็รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นค่ะ
แล้วก็รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ต้นปกติคือเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพิ่มหลายบ่
หลายค่ะ
หลายค่ะ
หลาย
<laughs> จนตกใจค่ะ
แล้วแล้วแล้วต้นที่มันตายหนึ่งแล้วมันกลับคืนมาฟื้นนี่หลายต้นบ่
หลายต้นค่ะ
หลายต้นอยู่
ค่ะ
อืม
คือคือปีคือเดี๋ยวนี้ขันทดลองอยู่เดี๋ยวนี้ ที่รู้สึกฤดูฝนที่เข้ามาปีหน้านี่
ครับ
เต็ม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เปี้ย คือเดี๋ยวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็จะอยู่ประมาณ
อืม
เกือบแปดสิบแล้วไป
อืมครับผม
ก็ถือว่าใส่ได้แล้ว
อืมอืม
Okay.
ป๊าด ต้นละสองถ้วยสามถ้วย
ฮะ
แต่ถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาเจ้าสิบอกว่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะว่านี่มัน มันขันทดลองกับเพราะว่าใส่ปุ๋ยนี่มันก็ไปไปรูฝนเนาะครับเนาะ
ครับผม
มันก็บ่ทันเลย
ถ้าแม่นได้
แต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่ใส่
ค่ะ ถ้าแม่นได้ใส่ตั้งแต่ตอนต้น
อะไรใส่แต่เริ่มแรก
คือโทรหาตลอดอยู่เด้ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ คันคันได้ใส่ตั้งแต่ตอนที่ก่อน
อืม
ตอนที่หลังที่เอามาจะที่พ่อหมอมาทดลองเลยเห็นไหมคะรอบแรกน่ะ
อ่า
อืม
อันแม่ก็มีการที่บ่ทันได้รู้ผลแม่นบ่แต่อยากรู้แต่ว่ามีการสั่งเพิ่มแต่บ่ทันได้มีของมาให้
ก็สิดี ค่ะ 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 ค่ะ
มันให้ที่หลังแม่นบ่
ค่ะ
อืม มื้อนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับคุณพ่อหนูเกียงกับคุณแม่
จารุวรรณค่ะ
จารุวรรณนะครับมื้อนี้ก็ได้มา ติดตามผลในรอบสองเดือนนะครับแต่ว่าหนึ่งเดือนจะให้แม่มากรีดไว้ก่อนแล้วนะครับอันนี้มันก็ยังไหลต่อเนื่องบ่แม่
ค่ะ ไหลต่อเนื่องค่ะค่ะ
ทุกต้นแม่นบ่ที่เฮ็ด ยกเว้นต้นนั่นเพิ่งไปกรีดเมื่อกี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดให้ซึมๆเบิ่งซื่อๆว่าซั่นเดี๋ยวผู้อื่นสิตกใจว่าซั่นเห็นไหล <laughs> อ่ะมื้อนี้แต่ผมเพื่อผู้ใดบ่เชื่อนะครับว่าผมมายืนอยู่กับแม่จารุวรรณจริงหรือเปล่าให้โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์หยังแม่
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
หกเก้าสาม หกสี่แปดหนึ่งค่ะ
อ่านี่คือเบอร์แม่จารุวรรณนะครับอย่าลืมนะครับคุณพ่อมีหยังที่ฝากหยังกับถึงกับเกษตรกรท่านอื่นที่บ่เคยใส่ของพ่อหมอบ่ที่ไปใส่ยาป้ายยาหยังนี่
แต่ว่า ความฝากก็อยากเกษตรกรผู้ใดอย่างนาตายอย่างหยังก็ก็อยากแนะนำให้ใส่ปุ๋ยของคุณหมอ
อ่า อ่าของพ่อหมอเกษตรนี่เนาะ
ของพ่อหมอเกษตรนี่นะครับเพราะว่า
อ่าลองเบิ่ง
ผมก็เอาไปทดสอบหาบัง
ค่ะ หาถุง
หาถุง
ครับ
แค่ซิมซิมมึงหาถุงน้ำยางผมก็เริ่มออกผมก็เลยเกิดดีใจจักหน่อย
<laughs> ก็เลยดีใจ
ก็ ครับเฮ็ดมาเฮ็ดเฮ็ดจังไรก็บ่เห็นซึมบ่ว่าจะเอามีดกรีดยางเอาขวานประสาทฮอดแจ้นหรอกครับบ่มีเลยเห็นแล้วผมจะลองมึงล่ะบ่มี
อ่า อืมแต่นี่ก็คือพ่อไปพ่อน่ะเอาไปหาสอบ
อัน ครับ
ของคุณแม่ที่เหลือก็สิบเจ็ดสอบคุณแม่มาวัดใส่เนียนบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับอืมก็อ่ะมื้อนี้นะครับก็ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะมาเบิ่งสวนคุณของคุณแม่จารุวรรณนะครับหรือว่าคุณพ่อหนูเกียงเองก็ให้โทรถามนะครับคุณพ่อหนูเกียงเบอร์ใด
ครับ ศูนย์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดห้า
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสี่
ครับผมอย่าลืมนะครับโทรสอบถามได้ทั้งสองเบอร์นะครับทั้งคุณแม่จารุวรรณคุณพ่อหนูเกียง
ครับ ครับ
มาเบิ่งที่สวนได้เลยว่าได้มาใส่อีหลีบ่ได้มาเฮ็ดอีหลีบ่แม่นบ่
Okay.
ครับ
อ่าบ่ได้ตัวโลกโลกครับของพ่อหมอเกษตร
บ่ บ่แม่นว่าสิเห็นต้นไหนมันออกไปเอาอันอื่นมาถ่ายรูปบ่แม่นอยากเห็นความจริงมาดูด้วยหูด้วยตาเลยครับ
อ่าจังสิเห็นว่ามันทุกโผมันเป็นจังได
ผมยิน ครับ
ทุกต้นมันเป็นจังไดแม่นบ่
มีเครื่องหมายไปเบิดซุ่มสิทดสอบ
อืมครับผม
อยากให้มาดูเดี๋ยวพอดีว่าโฆษณาเอาใจพ่อหมอว่าบ่แม่นครับ
อ่า
ผมบ่เอาใจไผผมเอาความจริงเลย
ผมบ่เอาใจไผผมเอาความจริงเลย
ครับผม
อ่าจริงคือจริงครับ
อ่า อ่า
ห้วยสะพัดกรีดยางมานี่ยางบ่เคยออกจักเที่ยเอาไปใส่หาทุกถ้าใส่ไปตลอดมันสิบ่ใครอยู่บ่ผมก็คิดตรงนี้
เอากระไทยแล้วเนาะทั้งเพิ่มต้นได้ทั้งบำรุงต้นได้เงินเพิ่มอีกต่างหากบ่
อืม เออ ครับ ครับ
อ่ะนะครับมื้อนี้ถ้าเกิดว่าร้อยคะแนนน่ะพากันให้จักคะแนนทั้งสองคนล่ะครับทั้งสองท่านเลย
โอ้ผมว่า
คุณพ่อให้เท่าใดถ้าเห็นที่เห็นเห็นมื้อนี้เอาสิย่างเห็นเห็น
จังเห็นในสวนนี่นี่ผมว่าร้อยคะแนนนี่ให้เก้าสิบห้าบนนี่ล่ะ
อ่ะ เก้าสิบห้าเห็นบ่ของคุณแม่ดิ
ของแม่ให้ร้อยเลย
ของแม่ให้ร้อยเลย
ค่ะ
เพราะว่าผม
ผมเป็นยังจะให้เก้าสิบห้าเพราะว่าผมลองแค่หาสอบนะอย่า อย่าลองอีกว่า ก็ลองอีกกับพุ่นละครับเดี๋ยวนี้มันปลายผลแล้วมันเบิดแล้วแต่ว่าได้ยินว่าคุณแม่สิเอามาหดอีกบ่
ครับอ่ะมื้อนี้อย่าลืมนะครับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องยางตายหนึ่งน้ำยางไหลหน่อยน้ำยางบ่ไหลนะครับ
ค่ะ
ครับ
โทรหาพ่อหมอเกษตรได้นะครับหรือว่าจิทักเข้าไปในเพจพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยว่าพ่อหมอเกษตรมีปัญหาลงทุกพื้นที่นะครับทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับพ่อหมอไปหมดนะครับขอแต่เพียงว่าให้ทักเข้าไปหานะครับมื้อนี้ก็เขาทั้งสามท่านก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขออนุญาตนะครับสวัสดีคร
ครับครัับครับ
บสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้พ่อหมอเกษตรพร้อมแล้วที่จะมอบของดีๆให้กับเกษตรกรสนใจทักได้ที่เพจพ่อหมอเกษตรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป